ฟัก อ๋ออนุญาตไม่อนุญาตไม่รู้ ปกติอีกหน่อยก็ขโมยอยู่แล้ว คือแบบ คือแบบ แบบว่า
ว่า
มาร้อนอังอัง เหมือนขึ้นสวรรค์เลยตอนเนี้ย สวัสดีค่ะพบกับรายการหน่อยศรีฆ่าหมีด้วยมือเปล่าวันนี้เรามาที่ไหนรู้ไหมเอ่ยเราจะมาบุกสวนบ้านพี่นกวันนี้บอกเลยว่าสวนบ้านพี่นกอะมีอะไรเก็บกินให้หมดไหนๆก็ว่าเราปลวกอยู่ละ
วันนี้เราจะทำอะไรกินพี่
เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันมีอะไรให้กินบ้างอยากกินอะไรไปชมค่ะ เอาละค่ะตอนนี้อยู่ที่บ้านพี่นกนะคะสตูดิโอ อี คิว ของเรานั่นเองแหม อี คิว ซังบอกเลยผักสวนครัวที่เนี่ยน่ากินทั้งนั้นแล้ววันนี้เมนูอะไรเราจะเจอของเด็ดอะไรบ้างตามมา อันนี้ผักสวนครัวนี่ปลูกไว้อันนี้เป็นกระทกลกเดี๋ยวรอผลออก ยอดฟักกา อันนี้ไม่รู้ว่าฟักอะไรเดี๋ยวต้องรอดูผลว่าพี่นกเขาปลูกเป็นฟักอะไรไม่รู้บอกเลยฟักฟักนี้นะมีสรรพคุณทางยาส่วนใบเนี่ยก็คือจะแก้เขาเรียกว่าแก้เอ่อละลายเสมหะได้นะคะโอ้โห เจอแล้วค่ะเจอแล้ว ฟักเขียวอ่า
ลองแงบมันมาพี่ตัดมาเลยพี่
ฟักเขียวนะคะนี่เดี๋ยวตัดก่อนเราได้แล้วหนึ่งลูกฟักนี้นะคะมีสรรพคุณทางยาเช่นกันนะคะช่วยขับเสมหะนะคะแก้ไอได้อย่ากินเยอะค่ะ
ทำไมครับผม
เดี๋ยวอิ่ม
มาตัดฟังนี่ ซี อี โอ อนุญาตยังครับพี่
อ๋ออนุญาตไม่อนุญาตไม่รู้ปกติอีกหน่อยก็ขโมยอยู่แล้ว <laughs> ตั้งแต่ไก่บ้าน อี พี ที่แล้วแล้วแล้วเมื่อได้ฟักมาแล้วเราจะทำเป็นฟักอะไรดี อุ้ยไม่ใช่
เด็ดไม่ได้
ไม่ได้ฟักนี้เป็นอาหารเมืองเมืองได้นะคะก็คือแกงฟักใส่ไก่ อ่าตามมา ตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อมกันหมดแล้วนะคะก็จะมีนี่กะปิปลาร้าป่นนะคะแล้วก็พริกขิงข่าตะไคร้แล้วก็ขมิ้นหอมแดงหอมขาวหอมขาว อันนี้คือเมนูที่เสร็จแล้ว นี่น่ากินมาก หอมค่ะหอมหอมมาก บอกแล้วฝีมือตัวเองก็ต้องชมตัวเองนะต้องควัดไก่ออกมาเยอะๆนี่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  บอกเลยว่าแบบ เราไม่ได้ห่วงเครื่องห่วงอะไรนะดูไก่ดูไก่ไก่แบบอย่างคุ้มที่ซื้อมานี้เท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่ครับพี่
ห้าสิบบาทค่ะไก่ก่อนอื่นต้องซดน้ำก่อน
กลิ่นมันหอมมากเลยพี่
คือแบบ คือแบบ แบบว่า
ว่า
มันร้อน อร่อย เออ โอ้อันนี้ร้อนของจริง อืมน้ำมันนัวมาก เราจะมากินกันดีกว่ามันหอมมาก หอมมากจริงๆค่ะ อ๋อ ร้อน ร้อนของจริง อร่อยเอาลืมไปเมื่อกี้ล้างมือล้างมือ <laughs> เมื่อกี้ล้างมือเรียบร้อยแล้วก่อนจะกินข้าวเหนียวต้องล้างมือให้เรียบร้อยนะคะสำหรับน้องๆป้องกันโควิด สิบเก้า กินร้อนช้อนกลางกินไก่ก่อน ชิมไก่ชิมไก่แป๊บอะไรละอะไรละ ชิมค่ะ อืม โอ้ยมันซดน้ำอร่อยมากเลยแม่จะซดเลยก็ไม่ได้ร้อน อือหือมันมันร้อนแบบถึงคออะไรที่เป็นแบบเป็นเป็นวงเป็นหวัดนะกินได้บอกเลยว่าโล่ง นี่ปีกไก่
ผู้ไทยดำนี่ก็อิ่มแล้วน่าจะบอกให้
กินกระดูกต้องกินแบบให้ช้อนกับส้อมมันไม่ได้อรรถรสจะมือเลย กินปอต้องจูบเลย
หลุดมือต่างหาก
อร่อยมากเลยแม่อร่อยมากแม่เอ้ย ร้อน กินกับข้าวเหนียวพรุนๆ
ใครไม่รู้ก็นึกว่าดอกไอ้นี่ร่วงไปใส่ ที่หัวพี่
อืม อร่อยมากแต่มันต้องเป่า อิ่มอะอิ่มบอกเลยว่าอิ่ม
มื้อที่เท่าไหร่ของวันพี่
มื้อนี้มื้อที่สองของวัน
แม่จะเอาลงนั้นตรงกลางข้างล่าง
อืม
ใต้ใต้จานแกงอ่ะ
แปลกๆนะเนี่ย
คือแบบความร้อนมันลงคอเหมือนขึ้นสวรรค์เลยตอนเนี้ยโล่งอ่ะ
เมนูนี่ถ้าใครแห้งมานี่ซดทีนี่
ใช่คือแบบมันอร่อยมากนี่ค่ะข้าวเหนียวหนึ่งปั้นพร้อม อย่าแช่นาน เดี๋ยวข้าวเหนียวหน่อย
เดี๋ยวจะรอนะถ่ายเก็บทุกอย่าง
อืมมันเหมาะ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 มากมากโอเคตอนนี้นะคะก็อิ่มอร่อยยังหมดเตือยังหมดเตือเดี๋ยวหน่อยสีจะไปกินต่อหลังจากนี้อย่าลืมนะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งด้วยติ้ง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  อุ้ย sorry ขอโทษนะคะพอดีว่ามันอร่อยเกินจนห้ามใจไม่หยุด เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณสถานที่นะคะ EQSan Channel Studio นะคะที่ให้หน่อยมาทำกับข้าวในที่ที่นี้นะคะอีกอย่างหนึ่งขโมยผักเขาเกือบหมดเลยนะคะขอบคุณสถานที่ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะที่ช่วยเหลือและเอื้อเฟื้อนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ